ชาวราศีเมถุนนะครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ย ท่านต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเรื่องของ อาการเจ็บป่วยนะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านมีโอกาสที่จะ ล้มหมอนอนเสื่อได้ตลอดทั้งเดือนนะครับ บางท่านอาจจะรุนแรง บางท่านอาจจะ อาการไม่มากนักนะครับ ในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้ากับหลังเนี่ย ท่านมีโอกาสที่จะ เจ็บป่วยเยอะมากที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เก้าถึงสิบเก้า นี่จะ รอดพ้นนะครับ แต่ว่าอาการอาจจะแบบนิดหน่อยไม่รุนแรงนะครับ แล้วก็ อาจจะนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะเดือนนี้เนี่ยอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ จากทางไกลนะครับ รวมถึงอาจจะได้ ข่าวอาการเจ็บป่วยนะครับ ของญาติผู้ใหญ่ของท่านได้นะครับ สำหรับในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าในเรื่องการเงินเนี่ย สองสาม เดือนที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ มีปัญหาในเรื่องของ รายรับรายจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ รายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับหรือว่า รายรับเข้ามาก็ต้องจ่ายในเรื่องต่างๆออกไปนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในตั้งแต่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย การเงินถือว่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ จะเริ่มดีขึ้น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากกว่า สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ สำหรับในเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีจังหวะนะครับที่จะได้พูดคุยปัญหาต่างๆนะครับ ที่ผ่านมา ถึงจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะครับ แต่ก็ สามารถนะครับที่จะปรับความเข้าใจกันได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะในวันที่ เก้าถึงสิบเก้า เนี่ยต้องถือว่า เป็นจังหวะ ที่ค่อนข้าง ดีที่จะมีโอกาสปรับความเข้าใจนะครับ กับคนรักของท่านหรือว่าพูดคุยในเรื่องปัญหาต่างๆที่สะสม กันมานะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องโชคลาภเนี่ยในช่วงปลายเดือนเนี่ย พอจะมี โอกาสนะครับลุ้นให้ชาวราศีเมถุนเนี่ย ได้ชื่นใจบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับในช่วงปลายเดือนก็ลอง ลุ้นๆดูกันได้นะครับ